พี่ต้าครับ อุ้ย ขยับมาตรงนี้ได้มั้ย มีคนมาดูยังอ่ะ
ยัง
เชื่อมเน็ตยังเนี่ย
เนี่ยเหรอ
สว่างยังทุกคน
มันก็สว่างนะมืด
ดูว่าข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าฝั่งนู้นนะ
มีคนเข้ามาดูหนึ่งคน
ฟองน้
สวัสดีค่ะ
ำทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย
หกคนแต่มันไม่ขึ้น
สิบสาม
ไม่นะไม่มีนะ
สิบเก้า
ฟองน้ำ
สวัสดีค่ะทุกคนเข้ามาแล้วคอมเมนต์
สามสิบ
สวัสดี
คอมเมนต์ได้นะคะจะตอบค่ะ
วันนี้เรามากัน
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจนจิลานะครับ สวัสดีค่ะ
ถามได้ค่ะเดี๋ยวตอบ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กดลงมา
สวัสดีค่ะ
อะไรนะทันไหมคะ สวัสดีค่ะ หนูรักทุกคนขอบคุณค่ะ
รักกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวค่ะแล้ว
ทำ ทำ YouTube มากี่ปีแล้วคะ
ดาว
น้องดาวทำนั่นอยู่
ห้าปีค่ะ
สวัสดีครับ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กด subscribe น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ
จะได้คุยกันหลาย ๆ คน
สวยทุกคนเลย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีใจมีคนชม
สวัสดีค่ะพี่ฟ้า
คนไหนพี่ฟ้าคะ คนไหนพี่ฟ้า
นี่ค่ะพี่ฟ้าค่ะ
อุ้ยไม่ใช่อย่าเพิ่งเฉลยสิ
อายุเท่าไหร่กันคะ
เริ่มจาก
น้องจากฟองน้องน้องดาวก่อนละกัน
น้องดาวอายุสิบสองค่ะ
ฟอง
ฟอง
สิบเอ็ดค่ะ
พี่วันสิบแปดจะสิบเก้าแล้วค่ะ
ฝนอายุสิบห้าจะสิบหกแล้วค่ะ
ฟ้าอายุสิบห้าจะสิบหกค่ะ
แป๊บนะคะเดี๋ยวไปอ๋อ
สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โหต้องแปดสิบแปดคนน้องดาวตกใจปะ
สุดยอดไปเลย
พี่แพรอยู่ไหนเหรอคะ
พี่พี่แพรอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
ค่ะ น่ารักทุกคนเลยขอบคุณค่ะ
พี่ดาว
พี่ดาวน่ารักจัง
ทำอะไรอยู่เหรอครับไลฟ์สดค่ะ
นั่งไลฟ์สด <laughs> ไม่มีอะไรทำก็เราจะมานั่งไลฟ์สดกันนะคะ พี่พลอยหายไปไหนคะ
ใครเหรอ
ใครอ่ะ
พลอยเพื่อนหนู
อ๋อ
อ๋อ ค่ะ
พี่พี่ทุกคน
พี่น่ารักมากขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอายุบอกไปแล้วค่ะทำ YouTube มากี่ปีห้าปีค่ะ
พี่ดาวเป็น
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ปทุม
ชอบมากเลย
เกิดที่ไหนคะ
เกิดที่ไหนก็ได้ไม่อยากบอก
เกิดที่โรงพยาบาล
อ๋อเกิดที่โรงพยาบาล
ชอบมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องดาวอายุเท่าไหร่คะสิบ
สิบสอง
สิบสองค่ะ
กินข้าวยัง ยังค่ะ
ยังค่ะ
เดี๋ยวไลฟ์เสร็จก็ไปกินค่ะ
อะไรเนี่ย
เอฟ ซี น้องดาว
คู่กู้แฝดหน้าตาดี
คู่แฝดหน้าตาดี
อ่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี น้องดาว
เอฟ ซี
สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ รักพี่ทุกคนขอบคุณค่ะ ปีนี้น้องดาวขึ้นมอะไรคะ
เราขึ้นป
หกปหกค่ะ สวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่วัดน่ารักจังครับ
แกล้ง
อ่ะพี่อายุเท่าไหร่กัน ก็สิบสิบห้าจะสิบหกสิบสองสิบห้าจะสิบหก
สิบแปดจะสิบ
สิบแปดจะสิบเก้า สิบเอ็ดค่ะ
กดไลค์
ทักครับทักค่ะ
โอ้
โหคนดูร้อยห้าสิบตกใจอ่ะ
ร้อยห้าสิบโอ้โห อ่า
ไม่เคยเยอะขนาดนี้มาก่อน
พี่กีตาร์ไปไหน
กีตาร์กีตาร์
เลยอ่ะ พี่กีตาร์หายอ่ะ
กีตาร์ทำไฟเสร็จแล้วก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ
อ้าว
นั่นไง
มีคนถามหา
มีคนเรียกร้องค่ะ
ทำไมสวยจังทุกคนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องดาวน่ารักขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับเฮ้ยทำไมมันดู
ให้พี่วันร้องเพลงหน่อย
ให้ออกมาเต้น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 
เอาขยาย
มัน
เต้นเต้นให้ออกมาโยก
นะ
ผมรักพี่ทุกคนครับขอบคุณ
โยกโยกโยก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มีคนเรียกหากีตาร์ค่ะ
ผมดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น่ารัก ขอบคุณค่ะ
กีตาร์ออกมาเร็ว
มาเข้ากล้อง
ไหน
กีตาร์มา
นิดนึง
ไหนกีตาร์
กีตาร์มา
คิดถึงพ่อ Lovely Kids Thailand
ไม่เห็นอ่ะ
อดี
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะ
มาตรงช่องนี้
นี่กีตาร์
ฮัลโหล สวัสดีครับ
นี่ค่ะกีตาร์
น่ารักทุกคน
ขอบคุณค่ะน้องดาวกี่ผีคะ
น้องดาว
เอ้ยกี่ปี
กี่ปี กี่ปีใช่ไหม
เมื่อก่อน
สอง
น้องดูช่องนี้บ่อยมาก อ๋อ
อ่าค่ะ
ไม่ดูแล้ว
เออมากพี่ฝนน่ารักจังอุ้ยขอบคุณค่ะเขิน
ดูยังดูอยู่ยังดูอยู่ สวัสดีค่ะ
พี่มิน
พี่มิม
มิม
พี่มิ้วเหรอ
อ๋อพี่มิวเหรอคะค่ะ
พี่พี่มิ้วทำงาน
น่ารัก
อยู่ข้างบน
ค่ะ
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 สวัสดีค่ะทุกคนน่ารักทุกคนเลย
สวัสดีค่ะทุกคนน่ารั กขอบคุณค่ะพี่แพรไม่ได้เจอนานเลย
พี่แพรอายุ
ใช่
ค่ะ
เท่าไหร่คะ
ไม่
ไม่รู้
ยี่สิบค่ะยี่สิบ
ยี่สิบค่ะฟองน้ำเป็นอะไรกับพวกพี่
ฟองน้ำเป็นอะไรกับพวกพี่
เป็น
เป็น
เป็นพี่เป็น
เป็น
เป็นเป็นแฟน
เป็นแฟนกัน
เป็นพี่น้อง
เป็นพี่น้องค่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไม่เห็น
เราเล่นนะคะ
ล้อเล่นนะคะล้อเล่น
แชร์แล้วขอบคุณค่ะสวัสดีครับ
ไปเรียกพี่โอ้โหหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด
อยากให้พี่วันร้องเพลงค่ะ
พี่วันร้องไปแล้วค่ะพี่วันร้องไปแล้ว
พี่วันน่ารักจังครับ
เราจะไปเรียกคน
หนูชอบหนังสั้น
หนูชอบหนังสั้นของพี่มากเลยค่ะ
โอ้ย
ชอบก็
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดูดูกันเยอะๆนะคะมีทุกวัน
ทุกคนสวยจ้าขอบคุณค่ะ
มีคลิปลงทุกวันเลยนะคะ
ใช่ค่ะอย่าลืมติดตามนะคะสวัสดีค่ะพี่ๆน่ารักทุกคนเลยขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆขอบคุณค่ะ
อยากให้น้องดาวร้องเพลงค่ะเอาเลยสักท่อน
อยากได้ร้องเพลงค่ะ
โยโย่
นั่นแหละเพลง
<laughs>
รักจังเลยแกเลื่อนเร็วๆดิ
รักจังเลยขอบคุณค่ะทุกคน
ฮะ
นั่น
พี่อ่านว่าอะไรนะ
พี่ฝนก็น่ารัก
ได้อะ
พี่ฝนก็น่า
พี่บล็อกหนูทำไมใครบล็อกคะ
ไม่ได้บล็อกค่ะ ไม่มีใครบล็อกเพจไม่ได้บล็อกเลยนะคะ
พี่ฝนก็ขอบคุณค่ะพี่ฟ้าพี่ฝนมาจากจังหวัดอะไรคะกรุงเทพค่ะพี่มิวอยู่ไหนคะทำงานอยู่ข้างบนค่ะ
พี่ดาวสูงเท่าไหร่คะ
สูงหนึ่งร้อยห้าสิบสอง
ฮะ
กับ
ห้าสิบสอง
หนึ่งร้อยห้าสิบสองค่ะ
ห้าสับสอง
อายุเท่าไหร่คะ
น้องจะสับสนเลย
อายุเท่าไหร่
แล้วค่ะ
พี่ฟ้าอายุสิบห้าจะสิบหกค่ะ
น่ารักทุกคนเลย
น้องดาว
น้องดาว
คิด
พี่ดาวอายุเท่าไหร่
คิดเหมือนกันสิบสองค่ะ
ชอบพี่ฟ้าขอบคุณค่ะ
คนไหนฟ้านะ คนไหนฟ้านะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฉลยคนไหนเสื้อแดงหรือว่าเสื้อดำคะ
คนไหนฟ้านะคะให้นะ คนไหนฟ้าแดงหรือดำ
พี่ฟ้ามาจากจังหวัดอะไรคะกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะ
ใครฟ้าใครฝนนะคะ เสื้อแดงหรือเสื้อดำ
คน คนจังหวัดอะไรกันคะ
จังกรุงเทพเป็นคนเกิดที่ลพบุรีค่ะ
พี่ อ้าว
ชน เออชลบุรีค่ะ
อ้าวจะทะเลาะกันนะ
เกิดเกิดที่ชลเกิดที่ชลบุรีค่ะ
ใจเย็นใจเย็น
อันนี้เกิดที่ โรงพยาบาลโรงพยาบาล
เชอะ
นั่นแหละค่ะ
ชื่อ
หนูเกิด
พี่ฟ้าน่ารักขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะน้อง
พี่กีตาร์
น้องเอิญค่ะชอบพี่พี่วีคิดสมายมากๆค่ะ
กีตาร์อยู่ไหน
ขอบคุณค่ะ พี่กีตาร์ทำงานแล้ว
กีตาร์อยู่ไหน
ไม่รู้ว่าคน
ค่ะ
ลงมาเมื่อกี้แล้วก็หายไปเลยค่ะทำอะไรมาสวยจังสวยจังชื่ออะไรคะ
เข้ามาเยอะมากเลยอะ
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
ใครคะ ทุกคนค่ะ
ชื่อ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ร้อยหกสิบเจ็ดคนที่รับชม
ทุกคน หกสิบสาม
น่ารักจังเลย
หกสิบเอ็ดทุกคนสารภาพมานะทุกคนไปเรียกเพื่อนมาใช่ไหม
เอฟ ซีค่ะพี่ หัวใจดวง
ใครแชร์บ้างอ่ะ ใครแชร์รายงานตัวหน่อยสิ
อย่าไม่ต้อง พี่
อย่าบังคับ
อะไร
อย่าบังคับไม่ได้สิคะ
พี่บันสิครับ
อย่าบังพี่วันสิครับ
อ๋ออย่าบัง
อย่าใจร้ายสิ
อ๋อ
อ่าหนู
เพื่อนชอบแซวอะ
หนูไม่บังก็ได้ค่ะ
เราจะเลื่อนของทุกคนทิ้งเลย ไม่อ่าน
หมูเยอะ
แดงค่ะ
แดงค่ะอ๋อเขาบอกว่าแดงคือพี่ฟ้า
โอ้
ใครใครคือพี่ฟ้า ใครคือพี่ฟ้าแดงหรือดำ
น่ารักทุกคนเลยขอบคุณค่ะ
อ๋อโอ๊ย
พี่ฟ้าแดงหรือดำ
ชอบพี่วันมากเลยครับ
อ๋อ มันรันก่อน
ชอบพี่วันมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะอืม อีกแล้วนะ แกล้งอีกแล้วนะ
ด่าฟ้าแดงฝนค่ะฮะอ๋อดำฟ้าแดงฝนค่ะด่าฟ้าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะทำคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะน่ารักสวัสดีค่ะดูมาสามปีไม่เบื่อเลยขอบคุณค่ะพี่วันร้องเพลงเพราะมากสวยและน่ารัก
เอาค่ะ พี่วันร้องเพลงเพราะมากเลยสวยด้วย
ขอบคุณค่ะ
เสื้อแดงพี่ฟ้าค่ะ อืมอืมยังไม่เฉลยดีกว่า
รักพี่ฝนขอบคุณค่ะกีตาร์อายุเท่าไหร่ครับเรียนชั้นอะไรเหรอคะกีตาร์อยู่มสองค่ะอายุ
สิบสี่
สิบสี่
สิบสี่ค่ะน่าจะสิบห้าแล้วมั้งคะพาไปดูพี่ต้นน้ำหน่อยพาไปพี่ต้นน้ำ
ไม่โดนหรอกแดงอะ
ต้นน้ำ
ไม่
ไม่อยู่
ไม่รู้จะไปยังไงอะโควิด
ใช่ค่ะติดโควิดโควิด
พี่ดาวก็
เรานอนค้างกันที่นี่นะคะ
พี่ดาวทำอะไรอยู่ครับ
ตอบทุกคนค่ะ
เอฟซีเอฟซี
แล้วก็ไปเรียกเพื่อนเข้ามาให้ดู
น้องดาวนะครับทำไมน่ารักจังพี่วันสวยมาก
เอฟซีแฟนคลับ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชอบดูหนังสั้นมากๆพี่ฟ้าน่ารักมากเลยเขาน่ารักทุกคนเลยเสื้อแดง
เลื่อนให้มันเร็วๆเขาทำไมแบบเสื้อแดงพี่ฟ้า
อะไรอะไรคือเบอร์เบอร์เบอร์
หนูแชร์พี่วัน
เราจะไม่อยู่กับ
เฉลยแล้วกันนะ
พี่วันน่ารักจริง
นี่นี่ไม่อ่าน
เสื้อดำคือเสื้อดำ
ๆอีฟ้าน่ารักจัง
เฮ้ย
เอ้ยอย่าไปอ่านเลย น้องอาจจะพิมพ์ผิดอาจจะพิมพ์ว่าพี่ฟ้าไง
ก็นะคะ เสื้อดำนะคะ คือฟ้าค่ะ นี่คือฝน
หนูแชร์แล้วขอบคุณค่ะชอบพี่ฟ้าจังครับขอบ
ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี พี่ดาวด้วยค่ะ
เอฟซีแฟนคลับค่ะ
พี่วันน่ารักคิดฮอดน้องวันดีเด้อเด้อเด้อ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เห็นแกปะ
คนสวย
คิดฮอดคือกันเด้อ
พี่ฟ้าเสื้อดำพี่ฝนเสื้อแดง่
พี่ฟ้าสีดำ ใช พี่เสื้อดำพี่ฝนสีแดง
สวัสดีค่ะ
อ่านหนูบ้าง
อ่านหนูบ้าง
บ้าง
ส่งมาใหม่นะคะ
ส่งมาใหม่ค่ะอ่านแล้วค่ะ
เอาหัวใจอะไร
เอาหัวใจรัวๆไปเลยขอบคุณค่ะพี่เดนอยู่ที่ไหนคะพาไปดูหน้าพี่มิวหน่อยค่ะพี่มิว
เฮ้แมวมีคนเรียก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปแล้วนะคะ
เราต้องไปแล้วนะคะ
ครบแล้ว วันนี้มาแวบๆ แล้วเดี๋ยววันหน้ามาอีกแวบๆค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรคะ
รักทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ งั้น
พี่ฟ้ามีแฟนหรือยังคะ มีแล้วค่ะ มีหลายตัวเลย
นี่ก็นั่งอยู่ตัวหนึ่งชื่อฮาตาลีค่ะ
<laughs> มีแฟนหลายตัวเลย
พัดลม
ใช่มีชื่อฮาตาริ
แฟนชื่อฮาตาลี
นะคะ
พี่ดาวมาเลยค่ะ
ฮะ
มันเลยในใจฉันเต้นแบบนี้
ทั้งหมดเป็นพี่น้องกันหรอคะเปล่าค่ะเรามาเจอกันด้วยความบังเอิญพรหมลิขิตค่ะ
พรหมลิขิตบันดาลชาพา
ฟองน้ำน่ารักมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
แกล้งน้อง
รักพี่ฟ้า พี่ฝน พี่ดาว พี่วัน พี่ฟองน้ำมากๆ
รักคุณ
พี่น้ำ
พี่ฟองน้ำมีแฟนยังคะ
พี่น้ำ พี่น้ำปิงหายไปไหนคะ
มีหมดแล้วค่ะ ทุกคนมีแฟนหมดแล้ว
ไม่ค่ะไม่
พี่ฟองน้ำ
นั่นก็คือ
ค่ะ
มีแฟน
ฮาตา
ไม่
ยังคะ
ริ
ค่ะไม่นั่นแหละค่ะ
ทุกคนมีฮาตาริหมดแล้วนะคะ
รักทุกคนสวัสดีค่ะ พี่ดาวพี่วัน
ทุกคนมีฮาตาริหมดแล้ว
ทุกคนคะ เดี๋ยววันนี้พวกเราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้มาเจอกัน
ไปเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
Live หน้านะคะ กดกด
สวัสดีค่ะ
ติดตามพวกเราไว้นะในเพจ Lovely Kids Thailand
ดูคลิปด้วยนะคะทาง YouTube ค่ะ
น้องฟ้าน่ารักจังครับเพื่อนพี่อะ
ใช่ YouTube ช่อง ช่อง
ลี่
รีแฟมิ
Lovely
Family
Family
ลี่ นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ทีวีนะคะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
จริงดาวเอฟ
บ๊ายบาย
ซี แฟนคลับค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายนะคะ
ไปเลย
ปิดแล้วนะ
ไม่ปิดตรงนู้นค่ะ
ปิดตรงไหนวะ
เสร็จสิ้นเสร็จสิ้น
ฝั่งนั้นเสร็จสิ้นค่ะ
อ๋อบ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ
ถ้าจบสวยๆ